นุ่มนั่งเล่นพักผ่อน ให้มันเกิด ที่นี่เขาเนี่ยอนุรักษ์หรอกเขาขี้เกียจ <laughs> มันเยอะเกิน มีทุกที่ มีทุกที่ ไม่ต้องปลูกยากมันขึ้นเอง ตามสนามหญ้าที่โน่นก็มี เขาก็อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยใบไม้เนี่ย ใบไม้เนี่ยเขาก็เนี่ยใบไม้ ใบเมเปิลเขามาปั่น เอารถมาปั่นอย่างนี้ ปั่นออกจากมอสดูสิ สวยไหม มา เรามานั่งดงมอสกัน ป้าป๋าบอกว่าไม่ให้นางมานั่งกับพื้นมันเย็นเดี๋ยวมันจะไม่สบาย นางมีป้าป๋า ป้าป๋านาง นี่ นางมีพ่อหลายคนแล้ว พ่ออยู่ใน TikTok นะคะ ตามนางมา <laughs> ตามมา take care ดูแล เพื่อนเรียกเพื่อนป้าป๋าบอกว่า อย่าไปนั่งพื้นหญ้ามันเย็นจะทำให้ปวดท้องนี่ค่ะ นี่คือมอสค่ะ นี่ เจ้ามอสทั้งหมดเลย ใบเมเปิลบังมัน อ้าย ถ้าจะพาไปไกลก็ กลัว กลัวแม่ย่าด่าพาเจ้าชาลีเดินไกล นะคะ นี่ก็เป็นสวนเห็ดนะคะ ตรงเนี้ยไปเนี่ย แล้วก็จะมีข้าวบาเล่ เป็นสวนข้าวบาเล่ อากาศดีมาก <laughs> อากาศดีมาก นางก็จะไปเก็บเห็ดนี่ แต่เห็ดในสวนนี่ก็เยอะแยะแล้วล่ะ เข้าไปเนี่ยค่ะ ที่ตั้งเยอะ ที่ของคุณยายทั้งหมดเลย เป็นสวน เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นสวนข้าวบาเล่ แล้วก็ข้าวโพด นะคะ บางทีเขาก็ปลูกข้าวโพด แต่ปีนี้เขาปลูกข้าวบาเล่ สวนกว้างยาวยาวมากเลย นี่ก็เป็นสวนข้าวโพด เก็บเกี่ยวแล้ว ต้นเนี้ยนะคะ ที่ปลูกอยู่เนี่ย นั่นค่ะ เป็นแก้เลือดออกตามไรฟัน เป็นแบบว่า นะคะ เวลาเขาปลูกเป็นรั้วบ้านน่ะ มันจะถี่ยิบเลย แม้แต่ไก่ยังออกมาไม่ได้เลย ดีมากเลย เขาเลยใช้เป็นรั้วบ้าน แล้วก็ หรือต้องการไม่ให้ใครเห็นนะ <laughs> นี่แหละ กันได้ดีเลย มันมีอยู่ที่เขาทำเบียร์กัน คือเขาหมักเบียร์ขาย ทำเป็นโรงเบียร์อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ แต่ปลูกกันนะคะ แต่ต้องไปเที่ยว มีสวนสตรอเบอรี่ สวนโน่นสวนนี่ที่เขาปลูกกันน่ะ ชาลีพาชาลีเข้าบ้านก่อนชาลีมา เร็วเร็วอย่ามัวเล่น เดี๋ยวมาดามมาเจอเดี๋ยวเขาด่านะมาไกลอ่ะ ชาลี แล้วนางมาคนเดียวได้เอาชาลีมาด้วยเนี่ย เที่ยวไกลไม่ได้ ชาลี ชาลีมา อะไรไม่ส่ง <laughs> เดี๋ยวเล่นกับชาลีก่อน ชาลีมา กลับบ้านนะ ไป กลับบ้านหรือยัง ไม่กลับก็มานี่ ชาลีมา กอดหน่อย หนาวไหม หนาวไหมโน่น มา เดี๋ยวห่มผ้าให้ ห่มผ้าให้ กอดหนาวไหม หนาวไหม <laughs> โอ้ย เนี่ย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  <laughs> น่ารักแล้ว เนี่ยรถมาไหมจะออกไปถนนไม่ได้อันตราย อันตรายโน่น FC โน่นชาลีกลับบ้านก่อนนะครับบอก FC หน่อย ชาลีเข้าบ้านแล้วนะครับ ชาลีขนหนาๆดีแล้วกันหนาวได้เนาะ ไปเข้าบ้านกัน <laughs> เข้าบ้านแล้วนะคะนะเดินกลับบ้านกันเร็วไป ไปกลับบ้าน <laughs> โน่น FC อยู่โน่น <laughs> เดี๋ยวเราเข้าบ้านนะครับต่อไป เนี่ยเนี่ยดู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 เขาทำดูเขานั่งนี่นี่นี่ <laughs> นั่งกระตุบกระตุบ <laughs> เออนั่งยกขากระตุบกระตุบกระตุบ <laughs> น่ารักอ่ะ นั่นนั่นมีความสุขค่ะดูเขามีความสุข